2 hours later.
สวัสดียามเช้านะครับทุกคน วันนี้เราจะเข้าหมายคลองท่าสารกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็นี่นะครับเลียบคลองทั้งคลองนะครับ หมายที่เราจะมาก็จะเป็นหมายเก่านะครับ หมายที่ คลิปที่แล้วที่เรามาตอนเย็นที่ว่าได้กำมังไปตัวหนึ่งนะครับผม ก็มีเด็กตกปลาได้มาตกกันนะครับผม หลังที่เราตกไป แต่เด็กก็ตกปลาโคตรปุ๊กครับ ได้ปลาแรดตัวใหญ่ไป2ตัวแล้วก็ตะโกกเข้าเยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นดูนะครับว่าหมายที่เรา เคยมาเข้าหรือว่าเด็กตกปลามาเข้านี่จะมีคนลงไหมนะครับเนี่ยครับตลอดสายก็จะมีพี่ๆน้าๆจองคิวกันทั้งคลองเลยนะผม คลองนี้มาให้มันรู้มาให้มันแตกฉานนะครับคลองนี้มันแบบสุดยอดมาก มีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะครับผม คลองใหญ่ครับติดใจครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับผม เนี่ยคันกั้นดินลอย น้ำมันล้นนะครับผม ต้องรีบต้องรีบ นี่เพิ่งจะ6 โมงนะครับ มาแต่เช้านะครับ โอเคครับนี่ครับผม ก็ว่างอยู่นะครับ วันนี้ยังไม่มีใครมาจองนะครับ เราก็จะได้จองหมายนี้ ครับ อ้น อ้นตื่น ทำภารกิจได้แล้วอ้น เร็ว นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พ่อกับลูกก็จะได้พาพี่ๆมนานามา คลองท่าสารนะครับ ก็วันนี้จะขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับผม หลังจากที่นานาได้ขับรถตามกันมาได้ดูหมายเป็นช่วงๆแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราเข้าทางบ้านดอนตูมนะครับ ดอนตูมถึงสะพานปุ๊บก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลียบคลองมาเลยครับผม ก็หมายนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นหมายเก่าที่คลิปที่แล้วเรามาตอนเย็นนะครับ ทีนี้ปลามันขึ้นดี แล้วก็มีเด็กตกปลามาทำคลิปตรงนี้นะครับผมณจุดตรงนี้แหละครับผม เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่ง โดยเจ้าอ้นแฟนคลับเด็กตกปลานะครับเราจะเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะครับผมก็วันนี้มีผู้ใจดีสนับสนุนเงินรางวัลมา500 บาทนะครับผม ก็วันนี้จะเป็นเกมรวมนะครับผมก็เกมรวม วันนี้ผู้สนับสนุนเราคือแม่นกนะครับแม่นกโบตพีนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับแม่นกนะครับผมก็เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะครับกาแฟ เพื่อดูผู้ดูแลสุขภาพนะครับผมเดี๋ยวยังไงพี่ๆนะอยากซื้อให้แฟนหรืออยากซื้อทานเองโดยที่ว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลก็ลองทักไปหาแม่นกได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ขึ้นเฟซไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ก็วันนี้เราเกมนี้นะครับที่แม่นกให้มาก็จะเป็นผู้ เราสองคนเหมือนเดิมครับผมอ้นจะอยู่ฝั่งนู้นครับวันนี้อ้นเอาแค่3คันนะครับของพ่อเอา5ถามว่าทำไมเขาเอาแค่3เขาบอกเผื่อหลับก็หมายความว่าต่อให้พ่อนิดๆนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมผลออกมายังไงคนนั้นก็เป็นผู้รับรางวัลไปนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ๆนะตามไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะครับผมเรามาลุ้นกันด้วยเลยนะครับผมโอเคครับอ้นไปชมครับใครจะชนะนะครับ
ได้ ได้
ไม่ได้มา งานเร่ง มาดูกันครับอ้นวัดปลาครับผม อากาศร้อนมากครับผมวันนี้10 โมงแล้วครับเรายังไม่มีแต้มกันเลยผม อ้นจะมีอะไรขึ้นมาไหมนะครับ ไอ้เหี้ย อ้นได้ปลาอะไรเอ่ย แต้มแรกเอาแต้มแรกมาโชว์แล้ว นี่ครับโอ้โหตะเพียนหางแดงครับผมแต้มแรกของอ้นนะผม10 โมงครับวันนี้ อากาศร้อนมากครับผม
ทั้งวันตัวเดียว
รอลุ้นปลาใหญ่กันต่อเลยครับผม
แบบ
สี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
ดี
นะครับ
บอกแล้วเหยื่อมันดี
ไอ้อ้นไปตีปลาช่อนมาได้มาหนึ่งแต้มครับผมนี่ โอ้โห
เหยื่อกระตุกไอช่อนแดกเฉย
โอ้โห ไร้กาดไร้กาด โอเคครับปลาหน้าดินเราเงียบครับผม
ไม้เดียวพอให้ไม้เดียว ให้ไม้เดียว
โอเค
ให้ไม้เดียว ไปเตรียมที่เอาไม้เดียวกิน เฉยเลย
โอเคครับทุกคนตะโกกใหญ่มาหนึ่งแต้มครับ ไม่ได้กดถ่ายนะพอดี ไอ อะไรอ่ะแบตมันร้อนแล้วมันตัดไปนะผม ไม่ได้ดูนะครับ ไอตัวนี้เลยไม่ ตัวนี้เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลยครับ
รู้ไหมพ่อ
น่าจะถึงอยู่นะ
ถ้าตัวที่แล้วเหรอ
เออ
มันลากลอกอยู่เหรอพ่อ ดังไหม
ดังแก๊ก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  มาแล้วครับผมเบ็ดอ้นนะครับผม นั่งตั้งแต่เช้ายันบ่ายก็เพิ่งจะเข้าเนี่ยครับผมนี่ครับ ก็ไซส์สวยๆอยู่ครับผม ก็วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีแต้มสวยๆให้พี่ๆน้าๆชมหรือเปล่านะครับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับมาคลองท่าสารแต่ว่าวันนี้เงียบๆหน่อยนะครับผม ก็เพิ่งจะเข้าโอเคครับก็แอบหลับไปด้วยแล้วครับผมโอเคนี่พอดีโทรศัพท์มันตัดไปนะครับเลยไม่ได้ให้ดูตอนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับโอเคครับ คันนู้นยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะ
อันไหน
อีกคันนึงอ่ะ
มันดำเหรอ ไม่ร้อน ไม่ชี้เลย มีที่เดียวน่าจะ work กับไอช่อนตรงเนี้ย เฮ้ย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 ขอ
ดูครับ กินคันโค้งไปเลยครับเมื่อกี้ถ่ายฝั่งพ่อนะไม่ได้ฝ่ายฝั่งอ้น อยู่ไหม เสียดายครับ แดดมันร้อนครับโทรศัพท์มันตัดไปเองครับผม นี่ครับเรามาดูมาดู มาดูมาดู มาดูครับมาดูครับ ครับ
ปลาอะไรครับ
ตะโกกครับผม ครับเพิ่งจะเข้าครับ เพิ่งจะเข้าครับตั้งแต่เช้า ครับผม
แดดร้อนขาไหม้แล้ว
เอาอ้นโชว์ผลงาน ครับไปลงไหนมาครับผม เข้าไหมครับผม วันนี้ไม่เข้าร้อนก็ร้อนครับ เก๋ครับ ครับครับผมขอบคุณครับ มา
กินคันไฟเหรอ
พ่อตอนแรกพ่อเก็บพ่อก็นึกว่าปลา ไอ้นี่นะครับผมนี่ผลงานอ้นนะครับผม อ้นก็มาติดกัน2แต้มครับช่วงบ่ายนะครับผม ดูครับดำเมี่ยงหมดเลยครับ
ตีอะปอ
หลังจากนี้
ไม่มีอะไรทำแล้วฟ้าไม่กิน
ใช่ปลาไม่กินเลยครับวันนี้นี่ครับผม ยาวฝั่งนู้นก็เงียบครับผมนี่ ฝั่งนี้ก็เงียบครับผมนี่ ก็เมื่อกี้กำลังจะเดินมาเก็บเบ็ดนะครับของอ้นดึงไปเลยนะครับผม นี่ครับ ก็โอเคครับช่วงคลองท่าสารครับผม ก็เลี้ยวขวามาจาก เข้าทาง วัดดอนตูมนะครับเลี้ยวขวาเข้ามานะครับผม ก็จะเป็นเนี่ยครับผมหมายตรงนี้ จะมีร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับผม เนี่ยครับผม ตรงข้าม ก็ตีตรงหน้าร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเลยครับผม โอเคครับ เรามาชมกันต่อครับผม
ข้าไหน ปลาเลย อ่ะมาเลยครับตามมัง
ครับตามมาติดๆครับผมนี่ตามเจ้าอ้นมาครับผม
โอ้ยร้อนมากครับวันนี้
วันนี้รู้สึกพ่อจะไม่หมานครับผมมีแต่อ้นเจ้าเดียวครับหมานโอเค
ได้ตังค์แน่ครับวันนี้ได้ตังค์แน่
ครับครับผมบายไป
จับวาง ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับ ปลาเลยพ่อ
ตะกกตะกก
ได้ไหม
ได้อยู่ กำลั
ลากไปเหรอ
งจะเคลียร์ของนะผม นี่ครับ
มาครับ
มา
แต้มที่3ครับ
ครับแต้มที่3ครับวันนี้ ตัวนี้ของพ่อนะผม ก็กำลังจะเคลียร์ของครับผมวันนี้ ปลากินช้าครับแต่ก็ตัวสวยๆแล้วครับผมไซส์เกือบโลครับผม โอเคครับก่อนกลับบ้านเรามาชมกันต่อครับว่าจะมีอะไรให้พี่ๆนาๆดูหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ โอเคครับพี่ๆนาๆก็วันนี้หมายคลองท่าสารนะครับผมตะกก3ไอช่อนอ้นไปตีเหยื่อปลอมได้1นะครับผม
<laughs>
แล้วก็ตะเพียนหางแดง2นะผมวันนี้ก็ถือว่าปลาเข้าช้ามากนะครับผมแดดก็ร้อนด้วยครับผมนี่บ่าย3ครับผมแดดร้อนเปรี้ยงเลยครับผมก็ตะโกกของอ้น2แล้วก็ตะเพียน1ช่อน1เกมนี้ อ้นก็เป็นผู้ชนะไปได้รางวัลไปนะครับอ้นเป็นไงขอบคุณท่านผู้ชมย่าง
ขอบคุณครับ
อันนี้เห็นไหมครับผมก็วันนี้ก็อย่างที่ว่าครับผม มาหมายคลองท่าสารวันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาแถวรังสิตแถวปทุมกันนะครับผมก็พี่ๆนะๆยังไงชอบถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อกับลูกหน่อยนะครับผมมาเยอร์ฟิชชิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงใครอยากดูบรรยากาศ ตามคลองท่าสารไปก็เดี๋ยวผมจะพาให้นาๆดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมว่าไอ้บริเวณคลองเป็นยังไงหมายเป็นยังไงบ้างเผื่อพี่ๆน้าๆมานะครับผมก็ถ้าใครอยากมาก็ search คำว่าวัดดอนตูมก็ได้ครับแล้วก็วิ่งสุดเข้ามานะครับมันจะเป็นเลียบคลองท่าสารนะครับผมคลองยาวครับผมปลาก็เข้าทุก ถ้าจังหวะเข้าก็คือเข้าดีนะครับผมแต่วันนี้ที่ผมมาก็คือเนี่ยครับผมหมายตรงข้ามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับผม อยู่ช่วงกลางๆคลองครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศเส้นเลียบคลองกันเลยครับผมไป นี่ครับทุกคนหมายเรานี่นะครับผม นี่นะครับก็มีคนมาลองรอลงต่อนะครับผม นี่ครับหมาย เป็นต้นนี่ครับต้นไม้ใหญ่ตรงนี้แล้วก็ซ้ายมือเราเนี่ย สังเกตง่ายๆซ้ายมือกลางคลองมันจะมีนี่ครับผม ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลานะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามครับปลารู้สึกจะชุมครับเข้าดีครับ ตีน้ำดีครับผม
ไปแล้วพ่อ15 บาทเอง5 บาทถูกไหม โอ้เด็ก เกมไม่ร้อนบ้างเหรอ คุยได้ปะ คุยพ่อดูที่ปลาเลยโอ้โหใหญ่
โอ้
ปลาพรมเหรอ
อุ้ยผมใหญ่ โอ้ยแต่ของแก ทั้งแถบเลยเว้ยของแก
แกล่อคนเดียวเลยมั้ง
<laughs> ทั้งแถบครับนี่มีแคมปิ้งพาครอบครัวมาแคมปิ้งใช่ครับ ถ้าพาครอบครัวมาก็ต้องหาที่ร่มๆหน่อยนะครับ ตรงที่เราอยู่นี่ร้อนมากครับผม
มึงจะรอวันปลาทอดตอนเย็นพ่อ
อ๋อ
ใช่พ่อ
เข้าจริงๆนะ
จริงๆ นี่ของปลา ตะโกกไปยังงามเลย
เห็นเหรอ
เห็นหรอ
ทั้งแถบครับผม คลิปนี้เราก็ยัง ไม่เจอปลา
ปลาแปลก
แปลกนะครับปลาพรมเราไม่เจอปลานวลจันทร์เราไม่เจอปลาแรดเราไม่เจอนะผม เดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวพาน้าๆมาลอง ตกดูอีกนะครับผมแต่ตอนนี้พักไปก่อนครับ
ไป แต่ร้อน
ทั้งแถบนะครับทั้งคลองนะครับ
ยกกลับเหรอ ไป เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ปะ
โอ้วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
เด็กตกปลานะ
นี่ครับทั้งแถบ หมายนี้รู้สึกจะแน่นหน่อยนะครับก็จะเป็นหมายที่ น้าไทยแลนด์ฟิชชิ่งมาตกแล้วก็น้าพรมาตกนะครับผม
ตลาด
เป็นหมายลงสีนะครับผมนี่ครับผม ตอนแรกก็ว่าจะมาหมายพาพี่ๆน้าๆมาลองหมายนี้แหละครับไม่ว่างเลยครับมาถึงเมื่อเช้านี่6 โมงเช้าแน่นเลยครับคนเยอะเลยครับนี่ครับผม
มีเต็นท์ด้วย
ขวามือเราเนี่ยครับ นี่ครับผม หมายแน่นเลยครับนี่ <laughs> นี่อ้าวสวัสดีครับ
ใครวะ
<laughs> พักพวก
เจอเขาเหรอ
ที่เจอกันตั้งหลายคลิปแล้วตั้งแต่คลิปแรกก็เจอกัน
แล้ว อ๋อ <laughs> จำได้อีกเหรอ ตั้งแต่คลิปในตรง ที่เราไปตกที่เห็นเจอนะปั๊มน่ะนะ แล้วคลิปก่อนก็เจอเหรอ
คลิปก่อนคลิปสองก็เจอ
คลิปนี้เจออีก เออ
นี่ครับนี่ครับหมายดังเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ลงสีเก่าครับผม
เหมือนเขาหว่านข้าวบ่อยหรอเปล่า
นี่นะครับทุกท่านนี่หมายเด็ดหมายเด็ด นี่ครับ
หมายเด็กตกปลา
อ๋อเด็กตกปลาก็มานะครับหมายนี้
รู้สึกจะได้เยอะ
สายมือก็มีลงทุ่งนาก็มี
วิ่งเป็นลงทุ่งนาแล้ว
ถือว่าพักร้อน
ร้อนวันนี้
ก็ขึ้นไปข้างบนก็ได้อีกนะครับผมทุกท่านปลาก็เข้าอยู่นะครับโอเคเรากลับแล้วครับผมเราสู่ถนนใหญ่แล้ว ก็ไว้คลิปหน้า ติดตามกันต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนนะผมโอเคครับ